เคยสงสัยไหมครับ ว่าปลาดาว สัตว์ทะเลที่ดูแสนจะธรรมดา ครองโลกใต้น้ำได้ยังไง ทั้งๆที่พวกมันไม่มีสมอง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ปลาดาวไม่มีสมองเหมือนเราๆท่านๆมีกัน แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตัดสินพวกมัน เพราะความลับอยู่ที่ระบบประสาทสุดพิเศษที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง นี่มันเหมือนมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายส่วนตัวเลยนี่นา ผมอุทานกับตัวเอง พวกมันใช้หนามแหลมเล็กๆ บนตัว สัมผัสพื้นผิว รับรู้ถึงเหยื่อ หรือแม้กระทั่งอันตราย สัมผัสได้ทุกอย่างรอบตัวเลยเหรอเนี่ย สุดยอด ผมพึมพำ แล้วอาหารล่ะ พวกมันกินยังไง โอ้โห นี่แหละทีเด็ด ปลาดาวจะดันกระเพาะอาหารออกมาข้างนอกตัว ห่อหุ้มเหยื่อแล้วย่อยมันซะ ว้าว นี่มันสุดยอดนักล่าแปลงกายชัดๆ ถึงแม้จะไม่มีสมอง แต่ปลาดาวก็ปรับตัวและอยู่รอดในโลกใต้น้ำมานานแสนนาน พวกมันใช้ระบบประสาทพิเศษ ความสามารถในการฟื้นตัว และวิธีการกินอาหารที่ไม่เหมือนใคร เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างน่าทึ่ง ปลาดาวพิสูจน์ให้เห็นว่า บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนข้อด้อย กลับกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้